นะฮะอีลิทเวิร์ช็อปร้านรับฟาร์มเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโด Roblox โลกูไอกุนเอ็กวันพีดีเจเนอรี่นะ และแถมยังกด game pass และเปิดปีศาจด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็คือร้านโฮมสโตนนะ ร้านนี้รับกดผลปีศาจและ game pass เกมต่างๆ และมีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายด้วยนะฮะ แล้วก็มีแบบว่ารับฟาร์ม Roblox แบบต่างๆ
ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีวันนี้ผม มาตามรหัสดาบออสนะครับ คือรหัสผมโดนแฮ็กผมก็เลยต้อง มาฟาร์มใหม่นะครับแต่ผมได้ดาบอีกมาเลยผมไม่ได้อัดคลิปอะขอโทษด้วยนะครับเสกเลยละกัน ผมมีวิธีนะที่จัดการมันง่ายสุดนะยิงบนต้นไม้ ถ้า โอเคดิมันก็ตก ต้องยืนแล้วบนต้นไม้ ยิงเลยละกัน ตอนนี้ผมใช้ผลโมจิอยู่นะครับ ถ้าเสียงในเกมหายผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมอัดคลิป ไม่ใช่อัดคลิปด้วยนั่นนะมันเสียงในเกมมันก็เลยหายนะครับ เฮ้ยใครวะที่ใช้ผลมังกรนะ ยิงเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้ กี่ตัวนะว่าจะได้นะ ขอให้รอบนี้ได้เถิด ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปหาลูกแก้วออสใหม่นะครับ ยิงเลย อย่าเข้าไปใกล้นะมันตีแรงแน่ไอออสเนี่ย เลือดเยอะกว่าบอสคริสต์มาสอีก 1,500,000 บอสคริสต์มาส เลือดเท่าไหร่วะ ช่างมันนะ ตอนนี้มันใกล้ตายละไม่ใช่ใกล้ตายดิครึ่งเฮ้ยเอ้า โอ้หยุดดีโอ้ ทำไมวะ จะฆ่าโอ้โห โอ้ยนี่ โอ้ เสียค่าหัวเลย อะไร อ๋อมันอะไรแล้วไม่มันจะไม่ตีกู เอ้ยขอโทษ สมือสันทมัสมี ดาบเอ็กมันก็ตีประมาณ2 ครั้งที่จะได้นะผมนะคนอื่นก็ไม่รู้นะคนอื่นน่าจะ1 5 3แบบเนี้ยแต่ผม2 ครั้งได้ คือยากมากที่จะตีไอคริสต์มาสได้ ไม่มีคนมาตีเล่ผมโซโล่คนเดียวได้ แป๊บๆก็ไปนั่งเรือเดี๋ยวตาย แค่นี้ นี่เลือดครึ่งหลอดละ มังกรอะ โอ้ย มังกรอย่างโหด เอ้ย3 ตัวนี่หว่า มันมา3 ตัว สวยสวย ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวก็จะได้ดาบบิ๊กมัมด้วย ช่วยเอ้า คือโทรศัพท์ผมแรม3นะมันก็เลยกระตุกนิดนึง ถ้าใครจะเล่นกับผมเดี๋ยวทิ้ง ชื่อไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ ตอนนี้มันใกล้ตายละ ปล่อยเลย โอ้ย ก็นานอยู่นะที่จะตีออสได้แต่ละตัวนะ คือแบบ ถ้า โซโล่คนเดียวนี่คือไม่ไหวอ่ะไม่ไหว คือแบบตายแน่นอน ถ้าแบบหลายๆคนมันก็สู้ไหวอยู่นะครับ แบบบอสคิดมัดเนี่ยโอ้โหหลายคนได้แต่ผมโซโล่คนเดียวนานมาก ครึ่งชั่วโมงที่กว่าจะได้ดาบเอ็กมันอะ ตอนแรกก็ไม่ได้นะครึ่งชั่วโมงก็ได้ พอว่ามันวันที่2ก็ได้เลยนะครับ ก็ได้แบบ อันนี้นานหน่อยนะครับ40 นาทีกว่าจะได้เพราะว่าไอ้อันแรกอะเพราะมีคนช่วยแต่อันนี้ไม่มีคนช่วยเลย ตีเลยมันใกล้ตายแล้วเพื่อนๆช่วยกัน ช่วย สวย มันใกล้ตายแล้วแล้วก็สวยอู้ได้ดาบอุ้ย ได้ดาบเฉย โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะได้นะ ก็ดีอยู่นะครับ โอ้ โห ไหนละอันนี้ดาบ เน็ตปิงว่ะ นี่ไงมอมเบดโอ้โห โอ้ skill ละ skill ขอดู มันไม่ใช่แบบโยรุด้วยหรอ แต่อัน skill X มันเหมือนเดิมนะ อันแรกมันก็ไม่เหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye